ต่างคนต่างเติมนะครับห้าสี่สามสอง ขอโทษครับ เอาใหม่ครับ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อตาย
อ่าพร้อมนะครับ คุณบุญราชพร้อมนะครับ
สรุปกูชื่อพฤหัสเหรอ
ใช่ใช่ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับผู้ชมครับนี่คือรายการต่างคนต่างเติมนะครับกับผมพฤหัสนักขัตฤกษ์นะครับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเติมเติมไม่เต็มเติมไม่เข้าเติมไม่หยุดเนี่ยนะครับค่อยๆดูไปพร้อมๆกันครับผู้ชมครับเพราะว่าเราจะเคลียร์ทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเติมนะครับเป็นปัญหาจากฝั่งเกมเมอร์ครับผู้ชมครับเป็นปัญหาที่ทำให้คุณนั้นไม่มีความสุขครับที่ออกมาแสดงอาการความรุนแรงความหัวร้อนนะครับเบาแอร์นิดนึงนะฮะกระดาษปลิวนะครับและแน่นอนครับผู้ชมครับสังคมกำลังตั้งคำถามครับว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไรและก็มีหน่วยงานไหนที่แก้ไขปัญหานี้บ้างนะครับเราได้มีการเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเขามีอะไรบ้างแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับคลิปที่ทำออกมาเนี่ยนะฮะสะท้อนทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดีเราไปดูกันดีกว่าครับปัญหาของเขามีใครกันบ้างคลิปได้ครับทีมงานฮะ
ไปไปวางมึงวางเลยเฮ้ยมันมาแล้วไอ้ เอ้ากูยิงไม่โดนเลยเนี่ยไม่มี skin แม่งยิงไม่ออกเลยวะมึงฝากมึงเติมก่อนเออเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายแม่งมาซ้ายเว้ยซ้าย ซ้ายกูบอกซ้ายไอ้ เฮ้ยไม่ได้เลยมึงเติมยังเนี่ยเติมให้กูจริงปะเนี่ย
One hour later.
มายังเนี่ยโอ้โหนี่จบสองตาแล้วเนี่ยไม่ได้หรอกูว่าไม่ใช่ละมึงหลอกกูแล้วมึงหลอกเอาตังค์กูแล้ว
นี่แหละฮะภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นคลิปของเด็กหนุ่มสตรีมเมอร์นะครับที่ถูกเพื่อนโกงฮะฝากเพื่อนเติมกลับหายตัวนี่แหละฮะกรุงศรีแตกพอเริ่มต้นจากจุดเล็กๆจุดนี้เองนะครับนี่คือคลิปแรกเท่านั้นนะครับผู้ชมครับค่อยๆตามมานะฮะคนที่สองครับชื่อว่าน้องกระติบนามสมมุติครับเกิดอะไรขึ้นกับเธอไปชมคลิปกันฮะ
เอ้ยแม่ง มีกิววอลไอ้ก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บนึงกูสุ่มกาชาก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมกูกูว่ากูเติมเงินไปแล้วทำไมมันไม่เข้าวะไอ้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมึงมันไม่เข้าอ่ะ เปิดก็เกลือ เติมเงินก็ยากไอ้ มึงเอาไงทำไมมึงไม่เข้าอีก แม่ทำไม
นี่แหละครับน้องกระติบนะฮะนามสมมุติของเรานะครับบรรยากาศมันแย่ครับคุณผู้ชมครับหัวร้อนเพราะว่าพยายามเติมเกมเติมเข้าไปเท่าไหร่หายหมดนะครับวางเงินจะเข้าซื้อของไม่ทันจะไปโทษใครล่ะครับไม่ต้องห่วงนะครับน้องครับเราจะช่วยแก้ปัญหากับน้องอย่างแน่นอนแต่ไปดูคนที่สามก่อนครับชื่อน้องใยนะครับ
ใหญ่ไหมครับ
ยายไหมนะครับนามสมมุตินะครับไปชมกันเลยครับ
คือพันนี้นะพี่นะตอนเช้าหัวเช้าไปเติมเกมมาแล้วพอวันเย็นนั้นหมด
หวานเย็น
วันเย็นวันเย็นพอตอนกลางคืนนั้นของมันหมดแล้วมันออกไปไม่ได้อาทีนี้ไปเติมกลางวันไปเติมกับแปะที่ร้านแปะไม่เข้าใจพี่เออบอกแปะว่า แล้วหนูก็แบบไอ้ยากูต้องไปงมเองเหรอที่นี่ทำไม่ได้พี่เออ
นี่แหละครับน้องใหญ่ไหมนะครับน้องเขาเนี่ยพยายามจะพูดคุยแต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะฮะว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับเพียงแค่คุณดูคลิปนี้ฟังพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมทั้งประเทศเลยนะครับเขาคือ ดี แท็ก App ครับ ใช่ครับลูกค้าครับยิ่งตอนนี้นะฮะเขามีเทศกาลของฟรีครับที่ ดี แท็ก App เดือน แปด สายเกมตัวจริงห้ามพลาดครับผมเอาละฮะ ดี แท็ก ครับเขามีแอปพลิเคชันนะฮะที่มีทั้งสิทธิพิเศษนะครับแจก ดี แท็ก Reward Coin ไว้แลกส่วนลดไว้ช้อปปิ้งแลกของกินฟรีแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับไว้แลกเน็ตฟรีโทรฟรีมากมายเลยนะครับซึ่งเขามี quest ให้เก็บของฟรีทุกเดือนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับบอกตรงนี้ฟังตรงนี้ที่นี่ที่เดียวนะฮะจะทำให้ชาวเกมเมอร์นั้นหายหัวร้อนได้นั่นก็คือเขาร่วมมือนะฮะจับมือกันเลยนะครับ Gaming Nation นะครับแพลตฟอร์มเติมเกมชื่อดังบน ดี แท็ก App ครับผมสายเกมอยากจัดเต็มทั้งชุดหรือว่าไอเทมเด็ดเนี่ยนะครับเติมเกมดังไม่ว่าจะเป็นโหนี่ฮะฟังพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ Valorant ครับ Ni no Kuni Ragnarok X Ragnarok M และเกมอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญนะฮะเติมบน ดี แท็ก App ได้ด้วยนะครับยังไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมครับเดือนนี้เนี่ยนะฮะมีภารกิจพิเศษนะครับทีมงานขอภาพขึ้นด้วยนะฮะแจกส่วนลดให้เหล่าเกมเมอร์นะฮะและยังแจก สามสิบ ดี แท็ก Coin สามวันแรกเนี่ยนะครับจะแจกโค้ดส่วนลดเติมเกมจาก Gaming Nation เนี่ยนะฮะวันละหนึ่งโค้ดสำคัญมากนะครับยิ่งเล่นยิ่งได้ลดเยอะด้วยนะครับบอกก่อนเลยนะฮะแอบบอกนะฮะว่าวันที่สามเนี่ยลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่แอบบอกเฉพาะพวกคุณนะครับส่วนวันสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะแจก สามสิบ coin ด้วยกันนะครับสะสมไว้แลกส่วนลดนะครับของฟรีได้ตามใจผู้ชมเลยนะฮะแล้วอ๋อเหนื่อยพี่ลูกไม่พูดไม่เหนื่อยมั้งวะ นี่กูเหนื่อยแล้วเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับแค่เข้ามาเล่นเกมหาของที่ ดี แท็ก App ให้ครบ สี่ วันนะครับย้ำว่าต้องทำ quest สี่ วันให้ครบ สี่ ด่านด้วยนะครับซึ่งภารกิจนี้นะครับเล่นได้ฟรีเล่นง่ายนะครับแถมได้ของฟรีต้องที่ ดี แท็ก App เท่านั้นนะครับเติมตรงนี้มีความสุขแน่นอนนะครับเมื่อต้นรายการ สาม คนที่มีปัญหานะครับตอนนี้ครับทางเราเนี่ยนะครับส่งทีมงานของเรานะฮะลงไปพูดคุยกับเขาครับไปชมกันเลยครับทีมงานขอภาพครับ
เฮ้ยมึง กูอะเติมเงินได้ละ เมื่อกี้พี่ทีมงานเขาแนะนำกูมาให้กูไปเติมผ่าน ดี แท็ก แอปว่ะกูว่านะครั้งเนี้ยไม่มีเกลือเพราะว่าเงินกูอะเยอะมาก
เออมึงไม่ต้องเติมแล้วให้กูละ กูไปรู้จักแอปมาแอป ดี แท็ก เติมง่ายเติมเร็ว ไม่ถึงนาทีได้เลย แถมแม่งมีส่วนลดด้วยเนี่ย เดี๋ยวถ้ากูชนะเกมเนี้ยเดี๋ยวกูเติมให้มึงเลย
บอกตรงง่ายโลเทคหนูยังเข้าใจอะพี่แล้วพอทีเนี้ยมันลื่นตีตี skill เลือดนู่นนี่นั่นโอ้ขึ้นเป็นล้านเลยพี่ เป็นล้านเลย เป็นล้านเลยพี่ไปเติมที่แอป ดี แท็ก เลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันง่ายสะดวกไม่ต้องไปเดินตากแดดตากลมตากฝนกลางคืนก็เติมได้แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเผาเผาเผา
เห็นไหมครับผู้ชมครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยหัวเย็นขึ้นด้วยนะฮะแค่เติมกับ dtac App ของเราเท่านั้นแค่นี้เองง่ายๆนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ครับผู้ชมครับขอบอกเลยนะฮะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ dtac App รีบเลยรีบโหลดนะครับทีมงานครับขอ คิว อาร์ code คิว อาร์ code ว่ะทีมงานขอ คิว อาร์ code ขึ้นหน่อยครับตรงนี้นะครับนี่นะฮะสแกนได้เลยนะครับง่ายมากนะครับตรงนี้นะครับส่วนใครนะฮะเป็นสายเกมเมอร์ตัวจริงเนี่ยนะครับเขามีซิมที่เหมาะกับเราด้วยนะฮะนั่นคือ dtacgaming ซิมครับคุ้มเวอร์นะครับและก็ใครที่เป็นแฟนเกม Free Fire นะครับเขาก็มี Free Fire ซิมให้ด้วยนะครับ คิว อาร์ code ตรงนี้ครับสแกนได้เลยนะครับเอาละครับง่ายมากครับแบบนี้นะฮะใครที่กำลังดูคลิปของเราอยู่เติมไม่เข้าเติมไม่เต็มเติมเท่าไหร่ก็ไม่สะใจหรือว่ากลัวระบบต่างๆจัดการได้ด้วย dtacgaming ของเรานะครับเอาเป็นว่าครั้งหน้าถ้าเกิดใครมีปัญหาแจ้งทีมงานของเราได้นะครับเราจะรีบเข้าไปจัดการคลี่คลายปัญหาให้กับพวกคุณได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับสำหรับรายการต่างคนต่างเติมนะครับกับผมพฤหัสนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคอ่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อยพี่อาร์ต
ไปไป